สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้เราก็ มาฝึกสมาธิกันต่อนะครับ ซึ่งก็ เหมือนเดิม ผมก็ขอ ชี้แจงให้กับทุกท่านได้ทราบว่าผู้ที่ไม่เหมาะสมที่จะฝึกสมาธินะครับ คือผู้ที่เป็นโรคจิต โรคประสาทนะครับ หรือ ผู้ที่เป็นปัญญาอ่อนก็ตาม จิตใจของท่านนะครับ ไม่เหมาะสมที่จะมาฝึกนะครับ ถ้าฝึกแล้วก็ มันจะยิ่งทำให้มีอาการทางจิตมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนท่านที่ มีความเครียด เบื่อ กลุ้มซึมเซ็ง อาการ ธรรมดานะที่เกิดขึ้นจากการใช้ในชีวิตประจำวัน ที่เรามี ปัญหาต่างๆมากมายที่เราจะต้องใช้ใจของเราไปขบคิดแก้ไขปัญหา แล้วก็เกิดความเครียดความวิตกกังวลขึ้นก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็สามารถที่จะ ฝึก สมาธิได้กัน ทุกคนเลย ถ้าเราทำได้อย่างถูกวิธี แล้วก็มีความ เพียร นะฝึกอย่างต่อเนื่อง ฝึกอย่างแบ่งเวลามาฝึกทุกๆวัน ก็สามารถที่จะ ฝึกใจให้สงบกันได้ทุกคน ต่อจากนี้ไปเราก็จะเริ่มต้น ทำสมาธิกันเลยนะครับ ขอให้ทุกคน ได้นั่งขัดสมาธินำเท้า ขวามาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย แล้วนำนิ้วชี้ของมือข้างขวามาจรดกับนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย อย่างนี้นะครับ แล้วก็นำไปวางที่หน้าตักของเรา พอรู้สึกสบายๆ แล้วก็ค่อยๆหลับตาของเราลงเบาๆ พอสบายๆ ไม่ให้กดที่ลูกในตา หรือไม่ให้เม้มที่หัวตานะครับ คือไม่หลับจนปิดสนิท หลับตาพอสบายๆ ยืดกายของเราให้ตรง แล้วก็สำรวจ กล้ามเนื้อบริเวณ ศีรษะของเรา เราก็นึกผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วน บริเวณศีรษะ บริเวณใบหน้า ลำคอ ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณไหล่ ทั้งสองข้าง บ่าทั้งสองข้าง เราก็นึกผ่อนคลาย หรือกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกของเราบริเวณลำตัว กล้ามเนื้อบริเวณขาทั้งสองข้างเรื่อยไป ลงไปจนถึงปลายเท้านะ เราก็สังเกตดู ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของเรานั้น เรารู้สึกเกร็งตึง หรือไม่สบาย เราก็ขยับให้ดีเลย ให้เกิดความสบาย ให้เกิดความผ่อนคลายทั่วร่างกาย ให้ปรับให้ดีนะ ให้เรารู้สึกผ่อนคลายให้ได้มากที่สุด ให้รู้สึกสบาย ให้ได้มากที่สุดทั่วร่างกายของเรา แล้วต่อไปเราก็จะปรับใจของเรา ให้มีความสบาย ให้มีความผ่อนคลายด้วยเช่นเดียวกัน เราค่อยๆนึกปลดปล่อยวางความคิด ความหงุดหงิด ความฟุ้งซ่านรำคาญใจต่างๆ หรือความวิตกกังวลในเรื่องใดๆก็ตาม ให้เรานึกปลดปล่อยวาง สิ่งต่างๆ เรื่องราวต่างๆเหล่านั้น ทำใจของเราให้คลายจากความผูกพัน ความยึดติด ยึดมั่นถือมั่นในคนสัตว์สิ่งของต่างๆ นึกปลดปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ใจของเราคลายจากความกังวล คลายจากความยึดติดในสิ่งต่างๆ ให้ใจไร้กังวล ให้ใจของเราปลอดโปร่ง ให้ใจของเราเป็นใจที่โล่งๆ เป็นใจที่ว่างๆ เสมือนหนึ่งไม่มีสิ่งใดๆ ไม่มีความคิด ความวิตกกังวลใดๆอยู่ในใจของเราเลย ใจว่าง ใจโปร่ง ใจโล่ง ใจว่าง ใจเบา ใจเบา ใจรู้สึกสบายขึ้นมา เนี่ยเราก็รักษาความสบาย ความผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและจิตใจของเราอย่างนี้ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเลยนะ ความเครียด ความเบื่อ ความ กลุ้ม ซึมเซ็งใดๆที่เกิดขึ้น ในใจของเรา ก็เป็นเรื่องธรรมดานะที่เราต้อง พบเจอ จากการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งเราต้อง ทำมาหากิน ต้องดิ้นรนต้องต่อสู้ ต้องใช้ใจของเราขบคิด แก้ไขปัญหาต่างๆ ยิ่งมีปัญหามาก เราก็ยิ่งต้องใช้ใจของเรานั้น ไปคิดหาหนทางแก้ไข ปัญหาเหล่านั้น มีปัญหามากก็ต้องคิดมาก เมื่อคิดมากใจของเรา ก็ ถูกใช้ กำลังไป ใจก็เหน็ดเหนื่อย ใจก็เมื่อยล้าเหมือน ร่างกายของเราเหมือนกัน เราใช้ร่างกายของเราทำงานมาก ร่างกายเราก็เมื่อยล้า เราต้องพักผ่อนร่างกายของเรา เพื่อให้ความเมื่อยล้านั้นหายไป จิตใจของเราเหมือนกัน ถ้าเราใช้ใจของเรามาก โดยการคิด หรือไปขบคิดแก้ไขปัญหาต่างๆ ความเหนื่อยความเมื่อยล้าก็จะเกิดขึ้นกับใจของเรา แค่วิธีการนะ พักผ่อนหย่อนใจ โดยการไปเที่ยว ไปดูหนังดูละคร ไปฟังเพลงนะ มันก็แค่เป็นวิธีแค่ ให้เราได้รับความรู้สึกเพลินๆไปเท่านั้นเอง ยังไม่ใช่วิธีการ พักใจ ที่ถูกต้องตามอย่าง บัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน วิธีการ พักผ่อน ใจของเราให้หายจากความ เหน็ดเหนื่อยความเมื่อยล้า อย่างบัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน ก็คือการฝึกฝนใจให้สงบ ให้สงบก็คือว่าไม่ให้ใจเนี่ย คิดฟุ้งซ่านมาก ให้ใจค่อยๆหยุดคิด หยุดวิตกกังวล ค่อยๆน้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆ ซึ่งวิธีการหยุดใจ จากความคิด จากความวิตกกังวลต่างๆ ก็คือการ ฝึกสมาธินี่แหละ เราก็เรียกกันว่าการฝึกสมาธินั่น ซึ่ง อาจจะเข้าใจกันว่ามัน เป็นเรื่องในวัดนะ มันเป็นเรื่องของพระอย่างเดียว แต่ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องของ พวกเราทุกคนนะ ทั้งที่เป็นฆราวาสด้วยนะ การฝึกสมาธิแท้ที่จริงแล้วก็เสมือนหนึ่งเป็นวิธีการพักใจของเรา ให้ใจของเราได้รับการพักจากการที่ใจทำงาน ใจทำงานด้วยการรับข้อมูลรับ นำมาจดจำนำไปคิด ขั้นตอนสุดท้ายก็ประมวลผลออกมาเป็นรู้รู้หรือไม่รู้ เห็นจำคิดรู้หรือรับจำคิดรู้เป็นขั้นตอน การทำงานในใจของเรา เราจะ หยุด ใจ ให้ใจหยุดทำงาน ก็โดยการหยุดรับข้อมูลหยุดการจดจำหยุดการคิด หยุดการประมวลผลในใจของเรา เพราะฉะนั้นการฝึกใจให้สงบให้ใจ หยุดคิดหยุดเที่ยวนี่แหละ จะเป็นการพักใจของเราได้อย่างแท้จริง แล้ว เมื่อใจของเราสงบเมื่อใจของเราหยุดนิ่งได้ ความเครียด ความเบื่อความ กลุ้มความซึมความเซ็ง ก็จะค่อยๆถูกขจัดให้ออกไปจากใจของเรา นี่นะวิธีการ ฝึกสมาธินี้ เป็นวิธีการขจัด ต้นตอของความเครียดความเบื่อความกลุ้มที่เกิดขึ้น กับใจของเราได้อย่างแท้จริงเลย เพราะฉะนั้น เราสนใจที่จะฝึกใจของเราให้สงบกันนะใจให้สงบนั้น หลวงปู่วัดปากน้ำท่านก็ได้แนะนำให้กำหนดนึกถึงคำภาวนาโดยคำว่าสัมมาอรหัง และพร้อมๆกันนั้นก็ให้กำหนดนึกถึงนิมิต ไม่ว่าจะเป็นดวงแก้วหรือเป็นองค์พระก็ตาม หรือการนึกถึงนิมิตนั้น เราอาจจะนึกถึง สิ่งใดๆก็ได้ที่เป็นสิ่งที่ดีที่เราชอบ อาจจะเป็น ผลไม้ก็ได้ เป็นผลส้มผลทุเรียนผลมังคุดก็ได้ แต่ให้เป็นสิ่งที่ ดีๆนะ ไม่ใช่ไปนึกถึงเหล้านึกถึงขวดเหล้า นึกถึงภาพ อนาจารอย่างนี้ก็ไม่ดี เนี่ยนะ ถ้าใจของเรามีความคิดเกิดขึ้นก็ให้ค่อยๆกำหนดคำภาวนา ถึงคำว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังไปในใจของเรา นึกเหมือนกับคำภาวนาดังขึ้นมาจากกลางท้องเรา อย่างต่อเนื่องกันไป แล้วก็ กำหนดนึกถึง นิมิต เป็นดวงแก้วดวงกลมใส หรือเป็นผลไม้ที่เราชอบนะผลส้ม ผลส้ม ผลกลม เบาๆไปในใจเรา เราจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งไปอย่างเดียวก็ได้ จะภาวนาสัมมาอรหังไปอย่างเดียวก็ได้ จะกำหนดนึกถึงนิมิตไปอย่างเดียวก็ได้ ทำไปเรื่อยๆอย่างใจเย็นๆต่อเนื่องกันไป เราอาจจะเผลอ ไปนึกถึงเรื่องอื่น เมื่อเรารู้ตัวเราก็กลับมาทำของเราต่อ ทำไปอย่างนี้นะทุกๆท่าน อย่างแผ่วเบาอย่างใจเย็นๆไปในใจเรา ก็จะเป็นวิธีการฝึกใจให้ค่อยสงบลงไปเรื่อยๆในระหว่าง ที่เรากำลังฝึกใจของเรานี้ถ้าเราเกิดเมื่อย ก็ให้ขยับได้นะ หรือเราจะเปลี่ยนท่านั่งของเราก็ได้ขยับให้เกิดความสบาย แล้วก็ทำต่อไป ต่อจากนี้ไปให้เราลองทำด้วยตัวเราเองกันไปสักครู่หนึ่งนะ ค่อยๆลืมตากันกินนะทุกท่านนะ ถ้า ท่านใดนะนั่งได้ดีใจสงบดีในตอนช่วงสุดท้ายนี้ เราก็จะนั่ง ต่อไปอีกสักครู่ก็ได้นะ ใน สถานการณ์ปัจจุบันนี้นะ เมื่อมีโรคระบาดเกิดขึ้น ทุกคนก็ต้องประสบกับ ปัญหาหลายๆอย่างตั้งแต่ปัญหาเศรษฐกิจ และปัญหาอื่นๆอีกมากมาย โดยเฉพาะเรื่องปัญหาเศรษฐกิจก็เป็นปัญหาใหญ่ของพวกเราทุกคนนะ ปัญหานี้ปัญหาเดียวก็ทำให้เราต้อง มีความเครียดมีความวิตกกังวลกันขึ้น จากการทำมาหากิน ซึ่ง นะยังไงเสียนะปัญหาต่างๆมันก็เกิดขึ้น ก็ให้เรา ตั้งหลักของเราให้ดีนะโดยการตั้งหลักที่ใจก่อนก็แล้วกัน อย่างไรเสียนะ ทำใจของเราให้สงบทำใจของเราให้ตั้งมั่นนะเมื่อใจของเราสงบ เมื่อใจของเราตั้งมั่นได้ ความมีสติก็จะเกิดมีขึ้น แล้วเราก็จะมีปัญญานะในการไปขบคิดแก้ไขปัญหาต่างๆได้เอง เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆทุกท่าน อย่ายอมแพ้นะสำหรับการฝึกใจให้สงบฝึกใจให้เป็นสมาธิ ถ้าเราทำได้อย่างถูกวิธี มีความเพียรอย่างมั่นคงนะ แบ่งเวลามาฝึกไปทุกๆวัน เราก็จะสามารถ ทำใจของเราให้สงบทำใจให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิกันได้ทุกคนแล้วเราก็ จะได้ ประโยชน์จากใจที่ตั้งมั่นนั้นเราก็จะมีสติ มีปัญญาที่ดีในการที่จะนำใจของเราไป ขบคิดแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ในคลิปวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะได้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วย นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน